เบิ่งเบิ่งพี่น้องตวนมากวนหน้าดากอีหยังบัดนี้ คนกำลังเฮ็ดงาน เอาเอาเอาสิเฮ็ดหยังบัดนี้ โอ้ย อันนั้นน้ำมันเบนซินนี่นะ ไปละไปละบัดนี้
ครูตีครูตีกูลักรถครูมาเลย
โอ้โหบ่ธรรมดา
มึงเป็นอย่างครูจะตี
เป็นไง
ก็ถาม ถามคำถามเนี่ย
ถามเขาถามว่า
เออเด็กชายตวนเอ่อ ปากเนี่ย ถ้า เรียกว่า ปากเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง
อืม
นอกจากพูด
อ่า
ตีกูเนาะ
ซัมนี่ก็มา ลักรถคนครูเลยลักรถครูมาเลย
ถามอยู่ว่าเป็นยังจะตี
เออ
อีชายตวนก็เลยตอบว่าปาก นอกจากจะพูดแล้วเอาไว้ หายใจเวลาตันดังครับ
ปัง โอ้ยอีหายำสีมึงเอ้ยว่าไม่รถเสีย ห่วงเอ้ยเล่นปลาดิ้งน้อยอยู่ โอ้โห